วันนี้เราจะมาทำภารกิจขึ้นเฮอสามสิบดาวกันค่ะ คือทุกคนเอาจริงๆป่ะ คือเราอะ เราอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไร เราอะติดอยู่ที่ดาวที่สิบเก้าอะประมาณ โอ้โห เป็นแบบอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วอะ เพราะว่าแบบขี้เกียจเล่นด้วยนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็เลยแบบว่าดาวไม่ขึ้นเลย แต่วันนี้เราจะมาขึ้น สามสิบดาวก่อนรีซีซั่นกัน แต่ไม่ว่าแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ตอนนี้ถ้าเราชนะเราก็อาจจะ ถ้าเราชนะแต้มน่าจะยังไม่ถึงสามสิบแต่ว่าน่าจะใกล้ๆอาจจะต้องเล่นประมาณสองตานะเนี่ย เพื่อขึ้นสามสิบดาว เดี๋ยวเราจะมาโชว์สเต็ป เชียร์ลีดเดอร์ ที เอส แต่ S เซิร์ฟไหนไม่รู้นะ ตอนแรกว่าจะมาทำโชว์สเต็ปแบบว่าเล่นตัวช่วย เล่นตัวช่วยดึงเก้าอี้อะไรอย่างงี้ แต่ว่า <laughs> ขี้เกียจ เดี๋ยวไว้ค่อยทำแล้วกัน เพื่อนจุก โอเค <laughs> คือเดี๋ยวไม่ทันจบเลยเพื่อนจุก จะพูดว่าเพื่อนจุกนานจังล้มละ งงมาก แต่ว่าตอนนี้เครื่องน่าจะทันอยู่ แต่มั้ง โอ้ยเราแอบปิงนะเนี่ย ทุกคนดูปิงเรา หนึ่งร้อย ตลกมาก โอเค ตัวเรือปั่นกลางแมป โอเค ทุกคนอยู่ใกล้หมด อ่ะจริงๆอ่ะ เวลาลงแรงอ่ะ ถ้าตัวช่วยอยู่ไกลอ่ะ เราสามารถดึงก่อนก็ได้นะ ถ้าเราดึงได้อ่ะนะ เก็บแมวแล้วค่ะ โอ้ยเรามีแมว โอ้ยเรามีแมวอ่ะ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ มันจะสตันเมื่อกี้ แล้วแมวอยู่นานนาน ต้องจุดเครื่องนั้นให้ได้ก่อนแล้วนะ ไม่งั้นมันจะโดนโซน แล้ว แล้วเพื่อนไปล้มมุมแบบ ทำไมเพื่อนไม่ไปล้มฝั่งบ้านเล็กทางโน้นนอ แต่ได้อยู่ มันไม่โซนเท่าไหร่ ต้นเรือมาละ เราจะโดนใบนะเนี่ย โอเค เราต้องเข้าเป็นเพื่อนไหมเนี่ย กลัวดึงไม่ทัน โอเค นี่แย่งดึงด้วย <laughs> แย่งดึงด้วย ไม่ใช่อะไรหรอกนะ ไม่งั้นมันจะบินก่อนนะดี ถ้าไม่ดึงอะเมื่อกี้ ไว้โอเค อุ๊ยเราโดนไอ้นี่เนี่ย โดนใบเดี๋ยวก่อน เราต้องเคลียร์นะนี่เราต้องเคลียร์เราต้องเคลียร์ ว้ายโดนบิง งง ใช้บิงทำไม โอ้ยเครื่องไม่ทัน ต้อง เอ่อต้องฮิวก่อนนะเนี่ย อุ๊ยท่ออยู่กลางแบบโอเคทุกคนเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ย เราต้องจำสมมติถ้ากดโซโล่นะ ต้องจำจริงๆไม่งั้นมันจะแบบว่า ลืมแต่ว่าบางทีอ่ะกดตี้ใช่ไหม <laughs> กดกดตี้แล้วแบบ คนนึงพูดว่าเอ้ยท่ออยู่ตรงนี้นะสักพักก็คือถามอีกรอบแล้วเพราะว่าลืม ลืมง่ายมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน เมื่อกี้เพื่อนมีกระดาษปะ เพื่อนมีกระดาษเท่าไหร่อ่ะไม่รู้แต่ว่า เราขอมาเปิดเครื่องใหม่ไว้ก่อนเพราะว่ากลัวฮันมันโซนเครื่องตรงนั้นอะ อ๋อโอเคเครื่องเตรียม แต่เราไม่รู้ว่าฮันอยู่ไหนนะเนี่ย เดี๋ยวรอให้เขาจุดแล้วกัน โอ๊ยทำไมเราปิงปิงจังเลยทุกคน มันปิงเหลืองๆเนี่ย ฮันเตอร์อยู่ไหนอะ คือด้วยความที่ฮันมันโซนอยู่ตรงเครื่องใช่ปะ แล้วแบบฮันเป็นแอร์อย่างเงี้ยมันก็อาจจะโดนใบกัน โดนตีแล้วแบบจุดไม่ได้อะไรเงี้ย เราต้องเปิดเครื่องใหม่หรอไหมเนี่ยสรุป อ้าว งง คือ คือเพื่อนบอกว่าเครื่องเตรียมแล้วใช่ไหม แล้วอ้าวทำไมแล้วเพื่อนไปประตูหรอ งง มันจุดได้ปะหน้า คือ เนี่ยด้วยความที่เรากดโซโล่อย่างเงี้ย แล้วแบบมันไม่รู้อะไรเลย ถ้าแบบถ้าไม่ส่งข้อความเลยอะเนี่ยเห็นป่ะแบบทุกคนเงียบอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าแบบ เออฮันไล่อยู่หรือเปล่าปั่นอยู่หรือเปล่าเครื่องเตรียมอะไรอย่างงี้ แนะนำว่าถ้ากดโซโล่ให้ส่งข้อความบ่อยๆนะคะทุกคน ไม่ว่าฮันจะเปลี่ยน เครื่องเท่าไหร่ท่ออยู่ตรงไหนส่งให้หมด จริงโอ้ยว้ายปิง เราไม่ได้ตั้งใจจุดเราปิงแต่ว่า <laughs> มีเพื่อนรอประตูจริงคือ เพื่อนบอกเครื่องเตรียมแล้วเพื่อนไปรอประตูแล้วใครจุดอ่ะงงมาก โอ้ยโอ้ยทุกคนเราปิง เราปิง หรือว่าฮันหลุดฮันออกเหรอ แป๊บนึงขอเปิดอันนี้ก่อน โอเค เนี่ยคือถ้าฮันไล่ก็ส่งว่าฮันอยู่ใกล้ฉันหน่อยก็ได้จะได้รู้ว่าเออฮันอยู่ไหนคือทุกคนเป็น introvert หรอ <laughs> ทุกคนลง rank แบบ introvert อะไว้ส่งข้อความเลยงง จะได้รู้ว่าเราควรทำอะไรต่อไปไง งงมากเนี่ยถ้าเมื่อกี้ถ้าเราไม่เปิดเครื่องใหม่แล้วไปรอประตูกันหมดคือใครจะจุด งงมาก อุ๊ย ต้องเล่นอีกตานะเนี่ย รอบนี้เราเป็นดิ <laughs> คือ รอบนี้เราไปรีเน็ตมาแล้วเราน่าจะ ตึงอยู่ตึงอยู่ คือตาที่แล้วคือปิงเหลืองทั้งเกมเลยงงมาก รอบนี้มาอุ๊ยโดนไล่นะเนี่ย เดี๋ยวนี้ hunter ชอบไล่ตัวช่วยค่ะงง อุ๊ยเราอาจจะโดนขั้วนะเนี่ย ไว้ไม่โดนค่ะ เวลาเล่นตัวช่วยแล้วโดนไล่อ่ะ skill คือรู้แหละว่าฮันอ่ะมันชอบรีด skill แบบให้ตัวช่วยแบบใช้ item ให้หมดอ่ะ ก็จริงๆถ้าใช้แล้วรอดก็ใช้ก็ได้นะก็ไม่ก็ไม่แย่ แต่ว่าบางทีก็แบบใช้ระวังระวังแบบระวัง item หมดไม่มีอะไรเล่น ฮันเปลี่ยนฮันเปลี่ยน เนี่ยเวลาฮันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยบอกเพื่อนด้วยนะคะทุกคน เพื่อนจะได้ โน่นนี่นั่นถูก เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> เพื่อนเพื่อนจะได้เตรียมตัวถูกเออ แล้วก็ เวลาเจออันวาเนี่ย คือ ว้ายคือ ไปแล้ว คือบางทีอ่ะ บางคนอาจจะแบบว่าอุ๊ยเจออันวาใช่ไหมเปลี่ยนขั้วหนีเพื่อนแต่ว่าบางทีการที่เราแชร์ขั้วกับเพื่อนอ่ะจะทำให้เพื่อนจุกนานกว่าอันนี้อีกนะ กว่าเปลี่ยนขั้วหนีเพื่อนอ่ะจริงๆฮันเปลี่ยนฮันเปลี่ยน ฮันเปลี่ยนนั่นอะ คือเคยเจอคือเราเคยกดโซโล่อะไรอย่างเงี้ยเราไปแล้วสุ่มไปเจอเพื่อนแล้วแบบ คือบางคนอ่ะอาจจะไม่รู้จริงๆเว้ยว่าแบบว่า ถ้า แบบขั้วเดียวกับคนที่จุกอยู่อะไรเงี้ยแบบเขาเปลี่ยนหนีอ่ะมันมีจริงๆคือแบบ แต่ว่าแต่ว่ามันก็ต้องดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูบริบทนู่นนี่นั่นด้วย มาหาเราสิมาหาเราสิ นั่นแหละ เออ คือไม่ต้องรีบพับไม้นะคะ แต่ว่าเรา <laughs> โอ๊ยไม่ต้องรีบกำลังจะพูดว่าเราน่าจะโดนขั้วแล้วเนี่ย ถ้าไม่รีบพับไม้ โอเค ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่า แบบนี้ถ้า regroup อาจจะคุ้มอยู่นะ regroup กันเถอะ โอเค ขอ regroup กันละ อ้าว อุ๊ย เราจะโดนขั้วนะเนี่ย อุ๊ย ขอบคุณค่ะ เนี่ย ถ้ามีคนแชร์ขั้วเราอาจจะจูได้นานอยู่ แต่ว่าก็ต้องระวัง โอ๊ย คือ ว้าย ขอโทษสังคม รอแดด ไม่ไป เมื่อกี้ cutscene เมื่อกี้ cutscene โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกือบ เกือบ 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 ปั่นเลย จริงๆ เวลาเจอมันไอ้นี่ได้อยู่นะ คือเราไม่มีอะไรเล่นแล้วอะ น้อยวะ แต่ว่าเราว่าตอนนี้เครื่องทัน เครื่องน่าจะเตรียมได้อยู่ หรือเปล่า <laughs> แล้วว่าตอนนี้เครื่องน่าจะเตรียม แต่ว่าคือเวลาเจออันวา คือไอตอนเวลาเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ skill ที่มันจะเล็งๆเมื่อกี้อะ สาเหตุที่เราแบบวิ่งเข้าหาตัวอันวา เพราะว่ามันจะเล็งยากนิดนึง คือสมมุติถ้าเราวิ่งออกไปไกลๆใช่ปะ มันก็จะแบบเออเล็งตามง่ายกว่า ถ้าเราวิ่งเข้าใกล้ๆมันจะแบบว่า ไม่รู้ดิ คือเวลาเราเล่นอันวา แล้วแบบเจอเซอร์วิ่งใส่อะไรเงี้ย แบบวิ่งใส่ตอนเรากำลังจะแบบใช้ skill ลอยตามอ่ะ มันยากกว่า อุ๊ย โดนง้างตีงง คือเราไม่มีอะไรเล่นแล้วว่า ตอนนี้ยังไงก็จุดสี่แต่ว่าออกกี่ไม่รู้ <laughs> จุดสี่แต่ออกกี่ไม่รู้ ต้องช่วยตอนใกล้เต็มหลอดนะเนี่ย ไม่งั้นมันจะไม่คุ้ม จริงๆ ถ้ารีบดึงแล้วเราจะล้มไว เพราะว่าฮันน่าจะไม่ไม่ฮันน่าจะไม่อันนี้คั่วให้เราอะ เขาเรียกว่าอะไร อุ๊ย มีของไหมเนี่ย ฮันน่าจะไม่ปาคั่วใส่เราอะ เขาน่าจะตียาวๆ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ อุ๊ย อุ๊ย ขอบคุณค่ะ แต่ว่ายังไงเราก็ล้มอยู่ดีอะ เดี๋ยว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  คือ ฮิวหนูหน่อย ฮิวหนูหน่อยค่ะ เรามีไทยเราช่วยได้อยู่ฮันเอาไปโซนเครื่องนะเนี่ย แต่ว่าอุ้ยไม่เป็นไร เพื่อนเปิดน้ำหอมให้ ขอบคุณค่ะ คือฮันเตอร์โซนเครื่องนี้แต่ว่าเครื่องนั้นเตรียมนะ ว้าย อุ๊ย เลยเฟด โอ้ย เลยเฟดวิเดียว แต่เครื่องเตรียมแล้วนี่ โอเค ขอบคุณ อุ๊ย ฮันใช้ skill ไปแล้วได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ น่าจะออกสามนะ ตานี้ ทุกคน เขาไม่ เขาไม่รอเฟดเราอ่ะ เขาจุดเลยอ่ะ อุ๊ย ต้องวิ่ง ต้องเปลี่ยนขั้วแล้วเนี่ย เขาไม่เปลี่ยนช่วยหรอ จริงๆ โอเค กำลังจะบอกว่าจริงๆ ถ้าเปลี่ยนขั้วช่วยอ่ะ อุ๊ย กำลังจะแตะเลยค่ะพี่ ขอแตะหน่อย ขอแตะหน่อย อุ๊ย ทำไมเขาไม่ให้เราแตะอ่ะ โอ้โห จะได้แชร์กับเพื่อน เพื่อนจะได้จูนานๆ งงมาก แต่ไม่เป็นไร โอเค ได้อยู่ อุ๊ย เราขึ้นสามสิบดาวแล้วปะ เราขึ้นสามสิบดาวแล้วปะเนี่ย คือ คือเวลาเจออันวา มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแบบว่า อืม เย้ สามสิบดาวแล้วค่ะทุกคน วู้ เก่งมาก ไม่คือเวลาเจออันวา มันจะฟีลแบบว่าเครื่องช้าก็จริง แต่ว่าถ้าเครื่องเตรียมอ่ะ มันจะ แบบมีโอกาสแบบว่าจุดออก แบบสมมุติว่าจุดสี่ใช่ป่ะ อาจจะออกสาม เลย แล้วทำไมหน้าจอมันค้างเนี่ย งงมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ ไว้เจอกันค่ะ